วันนี้ยายจะทำพะโล้แบบง่ายๆนะทุกคน มีสามเกลอ มีน้ำตาล มีผงพะโล้ มีไก่ มีไข่ ไข่ติดเปลือกมากเลยทุกคน แล้วก็มีเกลือน้ำปลานะทุกคน เครื่องปรุงก็ปกตินะ มาดูวิธีทำของยายกันพะโล้ง่ายๆ สามเกลอก็คือกระเทียม พริกไทย รากผักชีนะทุกคน แล้วก็เอาไปผัดให้หอมเลย สามเกลอหอมแล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บลงไป ทำแบบง่ายๆนะทุกคน ไม่ต้องไปพิถีพิถันมันเยอะ ทำกินเองทำยังไงก็ทำได้ ทำง่ายๆ ทำไป เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย ส่วนใหญ่คนจะติดรสชาติหวานนะ พะโล้ต้องหวาน แต่ยายจะเอาไม่หวานมากนะทุกคน ยายจะเอาไม่หวานมาก เคี่ยวจนให้น้ำตาลสีออก น้ำตาลไหม้นะ ใครจะแยกเคี่ยวน้ำตาลต่างหากก็ได้นะทุกคน อะไรยายเอาหอมๆนี่แหละ ยายก็จะใส่ผงพะโล้ลงไป ใส่แบบกะๆเอานะทุกคน วิธีของยายไม่ต้องมากมาย แล้วยายก็เอาหม้อที่ตั้งน้ำไว้ร้อนๆอ่ะนะ เอามา เทสิ่งที่ผัดนี้ลงไปนะทุกคน ใส่ลงไปให้หอม น้ำก็จะสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะ ถ้าใครไม่พอใจน้ำสีนี้นะทุกคน ก็เอาซีอิ๊วดำใส่ลงไปได้นะ ทำแบบง่ายๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำล้างครก แล้วยายก็จะใส่ไก่ลงไปนะทุกคน ไก่ก็จะมีน่องกับสะโพกนะ มีน่องกับสะโพกนี่ยายล้างเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาเดี๋ยวให้เดือดก่อนแล้วค่อยปรุงรสนะทุกคน ยายก็จะปรุงแล้วนะทุกคน ก็จะใส่ เกลือลงไป ประมาณหนึ่งช้อนชานะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เคี่ยวให้กลิ่นหอมมันออกมาทุกคน เพิ่มเกลืออีกนิดนึงนะ แล้วก็ใส่ชูรส ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก ถ้าใครต้องการเอ่อสี จากน้ำตาลเข้มๆแล้วก็เคี่ยวน้ำตาลก่อนนะทุกคน เคี่ยวน้ำตาลก่อนแล้วก็เอาสามเกลอลงไปผัด อันนี้ยายผัดสามเกลอก่อนแล้วเอาน้ำตาลลงไปเคี่ยว ทำยังไงก็ได้นะทุกคน แต่เคี่ยวแนะนำให้เคี่ยวน้ำตาลก่อนแล้วเอาสามเตอสามเกลอลงไปผัด ยายอะทำตามถนัดยายนะยายหลงหลงลืมลืมค่ะ เอาเป็นแนวทางได้ทุกคน แต่อย่าเอาเป็นตัวอย่างซะทีเดียวไม่ไหวนะยายอะบางครั้งก็หลงหลงลืมลืม อืม ไม่เค็ม ไม่เค็มนะทุกคนมีแต่หวานอย่างเดียว ยายก็เพิ่มน้ำปลาลงไป ใครมีเต้าหู้ก็ใส่เต้าหู้ด้วยนะยาย เออเมื่อเช้ายายออกไปดูแล้วมันมีเต้าหู้เก่ามีกลิ่นยายเลยไม่เอามา มันเป็นแป้ง อืม ไก่ไอ้ไข่ แกะไม่สวยเลยทุกคนมันติดเปลือก น็อกน้ำเย็นแล้วอะไรก็แล้วยายไม่รู้ว่าไข่เก่าหรือว่ายังไงนะ มัน มันไม่ร่อนนะเปลือกไม่ร่อน ลงไปเสร็จทุกอย่างแล้วรสชาติโอเคแล้ว เดี๋ยวยายจะช้อนฟองทิ้ง ถ้าช้อนฟองทิ้งแต่แรกอ่ะกลิ่นหอมมันจะไปหมดเพราะฟองนี้มันจะ อาติดเอาสามเกลอออกไปด้วยนะทุกคน อร่อยแล้วพะโล้ต้องเคี่ยว ต้องเคี่ยวยิ่งเคี่ยวยิ่งอร่อย ถ้าเราช้อนฟองออกนะทุกคนแล้วน้ำพะโล้มันจะใสไง น้ำพะโล้ก็ใสได้เห็นไหมเพื่อนๆพอพอช้อนฟองออก ฟอง ยายก็จะเคี่ยวไปอีกสักพักนะทุกคน เคี่ยวไปจนกว่าไอ้ ไก่จะเปื่อยนะให้ไก่ให้ไก่นิ่มเลยอะ พะโล้ปรุงรสให้กลมกล่อม ไม่ต้องรสไม่ต้องจัดมากนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเคี่ยวไปอ่ะรสชาติมันจะจัดจ้านขึ้นมาอีกนะทุกคน แรกๆก่อนเคี่ยวอ่ะเนี่ยปรุงเสร็จเนี่ย เราอย่าปรุงให้มันจัดจ้าน ปรุงให้พอดีพอดีแล้วก็พอเคี่ยวปุ๊บรสจะจัดจ้านละมุนเลยล่ะทุกคน ยายจะเคี่ยวต่อนะ พะโล้ของยายก็เสร็จแล้วนะทุกคนมากินข้าวกับยายจ้า พะโล้อร่อยอร่อย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ ใส่ผักชีลงไปนะทุกคน จะได้หอมหอม หอมหอม